อุ้ย ตัวเฮียอะไรเนี่ย สูงยาวเข่าดี สเปคหญิงไทยนั่นนี่ สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ตูดลายจังเลย หมาลาย อุ้ย อะไรวะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ทุกคน พร้อมกัน พร้อมกัน พร้อมกันทุกคน ไม่ปกติ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมากลับบ้านกันนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าเกมผีเนี่ยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนนะครับผมเกมผีนี้เป็นของคนไทยด้วยนะครับผมถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ทางกลับบ้านหลังจากการทำงานกะดึกอย่างเหนื่อยล้า ระหว่างเดินผ่านทางสามแยกกลับต้องติดอยู่ในวังวนประหลาด และเขาจะต้องพยายามหาทางออกให้ได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เรามาดูกันดีกว่านะครับผมทางกลับบ้านของเรานะครับ ถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้เดินไปทางขวา บ้านเมืองสมัยนี้มันคือสมัยไหนวะเนี่ย อ่านทางนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะออกจากวังวนนี้จงทำให้ถึง 10 คะแนน หรือไม่ก็ Ultimate FC ออกไปเลย มึงกวนไตนะครับ เราจะชนะให้ได้ 10 รอบนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้เซ้งร้าน อุ้ยมีถังขยะ ก็ปกตินะครับ ผมว่ายังครั้งแรกมันก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะมีกระบะแต่งซิ่งอีกคันหนึ่ง ร้านซ่อมมือถือนะครับ โดยช่างมิ่งไม่ได้ช่างแม่ง เอาเลยครับผมมีเซเว่นที่ ไม่ใช่เซเว่นนะครับผมเป็น TTT นะครับ ไม่ใช่เซเว่นนะครับ มีหวยด้วยนะ วันนี้รวยนะครับ วันนี้รวย โอ้โห เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ผมเข้าก็ไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีรถเข็นนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยกระพริบด้วยด้วย สีนุกูลนะครับ โอ้โหกระพริบด้วยด้วย น่าจะเป็นฟังก์ชันนะครับ ผมสามารถกระพริบร้านได้ อ๋อ มีโต๊ะไม้นะครับ ชิวๆนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นร้านพวกแบบขายน้ำนะครับ มีไมโลไบเล่อุ้ยไบเล่ที่แม่งเก่าจัดเลยนะครับ โอ้ย มีนิตยสารด้วย นวลนางถ้าใครทันนี่ไม่เด็กแล้วนะครับ นี่มีอะไรเป๊ปซี่โคล่า แล้วก็มีตู้โทรศัพท์ เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
นี่มันท่านศาสดานี่หว่าไอ้เหี้ยท่านศาสดามาได้ไงวะ ท่านศาสดาเราอยู่นี่นะครับผม วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นเลยนะครับ
วันพระวันเจ้าไม่ เว้นกันเลย
ถ้าไปทางขวาคือผิดปกตินะครับ ถ้าตรงไปก็คือถูกต้องมาดูศาลหน่อยดีกว่าอุ้ยมีม้าลายน้ำแดง ไม่จำนะครับ ไม่จำเป็นต้องจำนะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเข้าไปในวัดสักหน่อยนะครับ โอ้โห ในนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห มันจะมีผีโผล่มาไหมล่ะแน่แน่แน่ ฮะเนี่ย มีผีไหมล่ะไม่มีผมว่าครั้งแรกน่าจะยังไม่มีผีหรอกนะทุกคน โอ้ยมีบ้านด้วย บ้านใครก็ไม่รู้นี่ครับแล้วก็มีบึงนะครับตรงนี้เหมือนคนที่เขาจะลอยกระทงกันได้ด้วยนะ มีเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์นะครับขอให้มื้อนี้ลูกช้างได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยเถิดสาธุไปวันแรกมันไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ เสียงมันมานะแต่เสียงมันมาตรงนี้ก็มีด่านตรวจอยู่นะครับ ไปผมคิดว่าวันแรกน่าจะปกตินะครับไม่มีอะไร เอาเลยนี่ครับมาแล้ว ชั้นหนึ่งเว้ยมันจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าซ่อมมือถือยังเป็นช่างมิ่งอยู่นะครับอุ้ย ร้านเลี่ยมพระมีด้วยเหรอวะเมื่อกี้มีด้วยเหรอวะผมว่ามันก็ อาจจะเป็นไปได้ที่เพิ่งจะมาตั้งนะครับผมหรือไม่ก็เราดูไม่ดี ท่านศาสดายังอยู่ดีนะครับอันนี้ยังม้าลายน้ำแดงยังอยู่นะครับอุ้ยเราต้องเข้าไปเช็คในวัดอีกเหรอไม่อยากเข้าเลยอ่ะอุ้ยมึงเสียงมันน่ากลัวจังเลยมีอะไรไหมอ่ะ โอ้ยท่านครับวันนี้มันผิดปกติหรือเปล่าครับท่านโอ้ยแปลว่าเราต้องเข้ามาเช็คหมดเลยนี่หว่ามีอะไรไหมอะไรนี้ ยังไม่มีเนาะเรารีบวิ่งรีบเช็คดีกว่านะครับผมดูดิครับโลงศพมีใครไหมอันแน่มีใครอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ปกติ ปกติอะไรเนาะ ไม่มีอะไร ไปกันดีกว่านะครับคงไม่มีอะไรนะครับวันนี้ เอาแล้วนี่ครับผมทุกคนด่านที่2แล้วนะครับปกติ ถือว่าเมื่อกี้เราทายถูกนะครับ โอเคตรงนี้ยังอยู่โต๊ะนี้ยังอยู่กระบะแต่งซิ่ง1คัน ไหนช่างมิ่งก็ยังอยู่นะครับไปดูร้านพระร้านเลี่ยมกรอบพระก็ยังอยู่ ร้านสีฮนุยสีนุกูลนะครับสีนุกูลยังอยู่เอาแล้วนี่ครับเก้าอี้ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ หยุดรถ ให้คนข้ามทางม้าลายนะครับน่าจะปกตินะอันนี้ก็ปกติ อุ้ยมีข้างหลังด้วยเหรอ เอ๊ม้าลายยังอยู่นะครับที่ศาล ไปด่านตรวจก็ยังไม่มีใครนะครับเอาเลยครับสวัสดีครับพี่แจ็ควันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทัวริ่งในวัดแห่งหนึ่งนะครับผมไม่รู้นะครับว่าจะมีผีหรือเปล่าตรงนี้นะครับยังไม่มีผีปรากฏขึ้นมานะครับพี่แจ็คแต่จังหวะนั้นเองนะครับออกไปมองซ้ายมองขวาก็ยังไม่มีนะครับเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนจะยังไม่มีนะครับก็ยังปกติอยู่นะครับผมตอนนี้ ทุกอย่างดูปกติผิดปกติมาก มันปกติเกินไปอ่ะคือกูว่ามันปกติเกินไปอ่ะ มันจะไม่มีใครมาพายเรือใช่ไหมตรงนี้ คือถ้ามันมีนะกูก็กลัวเหมือนกันนะจริงๆอุ้ยในบ้านมีใครอยู่ไหมจ๊ะ น้องนวลชวีวันนี้พี่มาหาแล้วจ้า ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับวันนี้เราก็จะ ไปกันแล้วนะครับ ปกติเว้ยแค่นั้นเองวันที่2นะมันก็ปกติแหละ เข้าสู่ด่านที่3แล้วนะครับผมอีกแค่7ชั้นเท่านั้นนะครับเราก็จะผ่านกันแล้วนะเอาเลยครับไปอย่างรวดเร็วนะครับ ช่างมิ่งก็ยังเป็นช่างมิ่งอยู่นะครับนี่รับเลี่ยมกรอบพระนะครับมีใครอยู่ชั้น2ไหมครับไม่มีเนาะ วันนี้กูว่าผีมาแน่ทุกคนท่านศาสดายังอยู่ ตรงนี้ก็ยังปกติดีนะครับ หยุดตรวจนะครับ ยังมีปกติดีนะครับ ผีเมื่อไหร่จะมาวะ ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหมต้องเดินเข้าไปเช็คก่อนนะครับปกติ น้องนวลชวีวันนี้อยู่ไหม น้องนวลชวีก็ไม่อยู่นะครับ วันนี้ไม่มีใครเลยนะครับผมเราอยู่ทางกลับบ้านคนเดียวนะครับมันก็ไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรเลยเหมือนกูมาเดินเล่นนะตอนนี้ไหนแล้วผีกูเนี่ยกูไม่เจอผีเลยเนี่ยเหมือนว่าตอนนี้นะครับผีทุกตัวจะกลัวเราหมดเลยนะครับไม่กล้าโผล่มาเลยนะครับด่าน3แล้วเราไปด่าน4กันดีกว่า มาดูนี่ครับชั้นที่4นะครับผมสบายบือนะครับสตือโบเอาเลยครับผมก็ อาจจะยังไม่มีผีนะครับผมมันอาจจะกลัวกูไปจนถึงชั้นที่10เลยก็ได้นะครับช่างมิ่งนะครับผมก็ยังอยู่ช่างมิ่งนี่อยู่ทุกชั้นเลยนะครับผมร้านเลี่ยมพระก็ยังอยู่นะครับ ผมว่านะครับผม แน่มันเริ่มละมันเริ่มละพี่เป็นไรหรือเปล่าครับพี่ หลับในหรือเปล่า ลงมาเคลียร์ดิมึงลงมา เคลียร์ก่อนมึงขับรถอย่างนี้โธ่ ไม่อย่างนี้คือมันก็ไม่ปกติใช่ไหมโอ้นี่ไงรถบรรทุกคันนี้นะครับมันโผล่มาชนเราตรงนี้นะครับผม สบายๆนะครับผมถ้าเรารีบเดินไปเราจะตายก็ได้นะชั้น5แล้วเว้ยอีกแค่5ชั้นด้วยทุกคน เราจะเฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้อันนี้มีการแอบมองแบบเดี๋ยวกูต้องเดินไปให้มึง jump scare ไหมกูต้องกลัวมึงไหมเพื่อนใครที่กลัวผีนะครับผมกูแนะนำให้มึงเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงแล้วมึงจะไม่กลัวผีนะครับ Let's go มึงมา มึงมา มึงมาดิ มองหน้าเหรอ มาดิ มาดิ มึงมา มึงมาดิ มาดิ มาดิอันแน่อันแน่ อะจ้า ต่อยแม่งเลยแค่นี้มันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไม่แต่ว่าคือผีหลอกเนี่ยมันถือว่าปกติไหมเอาละไป ถ้าเริ่มชั้น0นะครับผมกูให้นิ้วกลางเลยดูนะครับว่าเราโอเคชั้น6แปลว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปกติแม้แต่นิดเดียวนะครับผมถือว่าแม่งผิดปกติทั้งหมดแน่ มีใครมาไหมจ๊ะไม่มีเนาะไอช่างมิ่งมึงอยู่ไหมไอช่างมิ่งมึงยังอยู่ร้านเล่มพระอันแน่ยังอยู่มันมีอะไรไม่ปกติบ้างอะซ้ายขวาก็ยังปกติดีนะจริงๆเราอาจจะชนะได้เลยนะถ้ามันไม่มีอะไรแบบเนี้ยกูเนี่ยเริ่มจะไม่ปกติแล้วเพราะกูเริ่มหลอนไปเองแล้วรถบรรทุกมันจะไม่ชนกูใช่ไหมเนี่ยมันปกติ เราอย่าไปคิดมากนะครับทุกคน Let's go นี่ว่ะ แต่ว่าถ้ากูโผล่มาชั้นศูนย์ขึ้นมานี่กูแบบเศร้าใจเลยนะเป็นไงบ้างผลประกอบการเน่ชั้น7แล้วอีกแค่3ชั้นทุกคนอีกแค่3ชั้นเช็คดีๆทุกคนเอาละซ้ายขวายังอยู่ดีนะครับผมมีถังน้ำแข็งนี่ อันแน่ไม่มีใครมองเรานะครับนี่รถกระบะยังอยู่ไอช่างมิ่งอยู่ไหมอันแน่ไอช่างมิ่งยังอยู่ดีนะครับร้านเลี่ยมกรอบพระก็ยังอยู่ตรงนี้ดูปกติหมดเลยนะครับผมว่ามันจะไม่ปกติก็ไอตรงในวัดอันนี้ก็ปกติดีนะด่านตรวจยังปกติผมว่านะครับทุกคนเตรียมบุกผี ซ้าย ขวาผีอยู่ไหนนวลชวีจ๋าอยู่ไหมจ๊ะน้องนวลชวีไม่อยู่นะครับผมไม่มีใครมานั่งเก็บมะนาวเลยนะครับคือมันปกติเกินไปชั้น7แล้วนะทุกคนยังไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่กูไม่เจออะไรเลยนะเนี่ยไปไม่เจอก็ไม่เจอวะเอาไป <coughs> อย่าบอกนะว่ากูเอา อะไรผิดปกติอ่ะโอ้โห มึงอะไรมันผิดปกติอ่ะทุกคนอะไรผิดปกติวะชั้นศูนย์กูเศร้าใจเลยโอ้โห โอ้โห กูผิดอะไร กูผิดอะไร กูทำอะไรผิดไป ไอผีตัวไหนมันทำให้กูไม่ผ่าน มึงโผล่มาเดี๋ยวนี้ เอาล่ะชั้นหนึ่งแล้วครับทุกคน เราจะไม่กลัวผีกันแล้วนะครับผมทุกคนกูโดนผีหลอกรอบเดียวนะครับผมจริงๆจริงๆเกมนี้แม่งอาจจะไม่ผีก็ได้นะครับผีอยู่ไหน ผีโผล่มาได้ยังอะผีอะเฮ้ยผีอยู่ไหนทั้งเกมมึงมีตัวเดียวเหรอผีเนี่ย เฮ้ย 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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย สูงยาวเข่าดีสเปคหญิงไทยนั่นนี่สวัสดีครับใครครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหตูดลายจังเลย โอเค ไม่ปกติ โอ้โห ไม่มีจู่ด้วยอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงครับเนี่ยผิดปกติสิ เฮ้ยไม่เอาน่ากลัว ไปดีกว่าทุกคน เอาเลยครับชั้นที่2แน่นอนนะครับผมเรายังจะไปกันอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผมไม่มีใครมองเรานะครับผมไอ้ช่างมิ่งอยู่ไหมไอ้ช่างมิ่งยังอยู่นะครับมาทางขวาต่อเลยนะครับผมร้านรับเลี่ยมพระยังอยู่นะครับโอเคตรงนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับผมเก้าอี้ถนน3ตัวนะครับหยุดรถนะครับผมท่านศาสดานะครับผมชอบไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่สีม่วงหรือเปล่าวะทุกคนกูคิดไปเองหรือเปล่ากูคิดไปเองหรือเปล่า ว่าตอนแรกมันไม่ใช่สีม่วงอาจจะคิดไปเองนะอาจจะคิดไปเองก็ได้มันอาจจะปกติไอ้ร้านเนี่ยมันสีม่วงจริงๆใช่ไหมทุกคนหรือว่ามันสีน้ำเงินวะเอาละครับอาช่างมันนะครับถ้าเราโผล่ไปชั้นศูนย์ก็แปลว่าอันนั้นมันสีผิดนะครับไอเซเว่นเรา เรียบร้อยนะครับผมนั่นแหละไอเวนเซเว่นเปลี่ยนสีนะครับกูว่าแล้วใช่หรือเปล่าโอ้ยก็ไม่เซเว่นกูก็ปกตินะ อะไรมันผิดปกติวะ กูเช็คเลยม้าลายกี่ตัว11ตัวน้ำแดง10ม้าลาย11
และจุดนี้เองนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของความโชคดีในตานี้นะครับเพราะผมนั้นนับผิดนะครับจริงๆมันควรจะเป็น13ตัวนะครับไม่ใช่11
กูต้องเช็คจำนวนกรวยด้วยไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่ะ ช้างมันตัวโตไม่เบา ว่างวง เรียกว่างา มีตา หางยาว ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปเลยครับพี่20ไม่เป็นไรนะครับผมคิดในทางที่ดีก็คือถ้าเรา อยู่กับเกมนี้นานแปลว่าเราจะได้เจอแบบสิ่งผิดปกติบ่อยๆนะครับเราจะได้เจอผีบ่อยๆซึ่งกูไม่เจอผีเลยนะครับกูเจอแต่น้าผีนะครับ ชั้นหนึ่งกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เฮ้ยม้าลายมันเพิ่มอ่ะทุกคนโอเคกูรู้เลยม้าลายมันเพิ่มนะครับแปลว่าบางทีเราไม่ได้ดูม้าลายเว้ยอุ้ยตอนแรก11นะครับตอนนี้13แล้วนะครับโอเคผิดปกติ เอาละนะครับโอ้ยชั้น2ถูกต้องนะครับโอ้โห ถูกต้องแล้วนะครับเราถูกสักทีนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าม้าลายนะครับบางครั้งเราไม่ได้เช็คนะแน่มีใครจะชนกูหรือเปล่า อันนี้ไม่มีนะม้าลายอุ้ย อะไรวะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ทุกคนพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกันทุกคน
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียว
ไม่ปกติไม่ปกติแล้วนะครับมันไม่ปกติแล้วนะครับผมโอ้โหมีผีเต้นบีบอยอยู่เนี่ยตรงนี้โอ้โหเวฟด้วยเซโด เอวผิวจัดไอ้ยะเราจะลองเต้นตามผีดูสักหน่อยนะครับทุกคน นี่โอ้โหตัวนี้ผิวจัดทุกคนออกไปจึ๊บ ปึ๊บ เอาปึ๊บ เอาปึ๊บดิเอาปึ๊บดิ เอาปึ๊บ เอาปึ๊บพอนะครับกูเหนื่อยแล้ว มันไม่น่าจะปกติแล้วนะครับมันเป็นเกมผีที่แบบเน้นหลอกหรือว่ามันเน้นฮาวะเนี่ยทุกคน เริ่มจะไม่ค่อยชัวร์แล้วนะครับชั้นที่3แล้วทุกคนไปอุ้ย ไอ้เหี้ยเซ้งร้านโคตรใหญ่เลยผิดปกติกูจำได้นะครับมันใหญ่เกินไปนะทุกคนเอาล่ะไม่ต้องพูดว่านำเพลงนะครับผมครั้งนี้จะเลี้ยวขวาไปเลย ไปชั้นที่4เอาเลยครับผมโต๊ะอุ้ยไอ้นี่มาไงวะเซ้งร้านนะครับผมป้ายเซ้งร้านยังอยู่ ช่างมิ่งนะครับผมไม่ได้ช่างแม่งก็ยังอยู่ต่อไปก็ร้านเลี่ยมกรอบพระนะครับยังอยู่ท่านศาสดาเรายังอยู่ไหม ท่านศาสดาเราก็ยังอยู่นะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับมาโอ้โหย กี่ตัววะ7 8 9 10 11 12 13ตัวผิดปกตินะครับไปเลยนะครับมึงจะต้องมีแค่11ตัวนะครับทุกคนท่านแน่เราจะไม่เข้าวัดนะครับมันเห็นสิ่งผิดปกติแล้วทุกคนเราจะไม่เข้าไปนะครับผม เอาไปเว้ยครั้งนี้เราก็ต้องผ่านสิแค่นั้นเองชั้น5แล้วเว้ยอันนี้ไม่มีผีมองนะรอบนี้ช่างวิ่งก็ยังอยู่กระบะยังอยู่ครบนะครับร้านเลี่ยมกรอบพระก็ยังอยู่อันนี้มีใครไหมจ๊ะไม่มี7 8 9 10 11 12 13มึง13ตัวอีกแล้วอะคือมัน13อุ้ยเฮ้ยกลวยผิดปกติทุกคนผมจำได้ดีนะครับกลวยผิดปกติโอ้ยมันต้องสังเกตละเอียดยิบย่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน ไปแล้วจ้า ชั้น6แล้วจ้า ซ้ายเอาขวา เสงหลานยังอยู่กระบะก็ยังอยู่ผีไม่มาช่างมิ่งอยู่ไหมช่างมิ่งก็ยังอยู่ถ้ามันเป็นรายละเอียดยิบย่อยอ่ะมันดูยากนะทุกคนหมาลายมึง เพิ่มขึ้นมาทุกรอบเลยปะวะ6 7 8 9 10 11 12 13มันก็13มัน13ตัวมานานแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันต้อง10กับ11ดิผมว่าครั้งนี้มันก็ยังผิดปกติอยู่นะเพราะว่าม้าลายมันต้องมี11ตัวเว้ย ไป เฮ้ย ไอผมแม่งก็จีเนียสซะด้วยไงทีเนี้ยก็เก่งเลยดิ ไปแนวเก่งแล้วอ่ะก็คือไปแนวเก่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือเริ่มแบบเริ่มเก่งเกินไปแล้วนะตอนนี้เกมก็คือสู้ผมไม่ได้ละเกมไม่ว่าเกมจะหาอะไรมาผมจับผิดได้หมดอ่ะตอนเนี้ย6 7 8 9 10 11 12 13มึง13ตัวอีกแล้วอ่ะเหลือมัน13ตัวจริงๆวะผมเริ่มแบบตังหงิดใจแล้วว่าคุณนับผิดหรือเปล่าแต่มันน่าจะไม่หรอกเราน่าจะนับถูกแล้วมีผีอยู่กลางแม่น้ำด้วยทุกคน มีผีด้วย ไม่รู้นะครับผมว่าผีมานั่งเล่นมือถืออยู่ที่ริมแม่น้ำทำไมนะครับคือเราจะเป็นจะต้องให้มันหลอกไหมครับทุกคนอันนั้นมีมองตามีจังหวะมองตานะมึงเนี่ยอ่าฮะกูให้มึงหลอกก็ได้ มาหลอกกูหน่อยมาเพื่อน เอาเฮ้ย เอ้าหายไปไหนแล้ววะกูว่ามันจะต้องอยู่ข้างหลังกูแน่เลย ไปแล้ว กูไปแล้ว อันนี้ผีเกมนี้ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะทุกคนผีเกมนี้ก็เฉยๆนะครับจริงๆแล้วไม่ค่อยน่ากลัวนะโผล่มายิ้มให้เราเฉยๆนะ <coughs> เดี๋ยวกูตบแม่งเลยผีนะครับเมื่อกี้ชั้น8แล้วนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวายังปกติดีนะครับผมว่าผมจะพิชิตเกมนี้ให้ได้แล้วนะครับตานี้ เฮ้ยจ่ามาซื้อหวยเหรอจ่า
เร็ว กับผมนายธนวิทย์จีบอยมาไล่กับตัวกับผมยกอกอึ๊บ ทำงานครับ ยกอกอึ๊บ
ไปเลยนะครับจ่าเจอกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมันก็คงจะผิดปกติเลยนะครับกูเชิญจ่ายแบบนี้เท่าไหร่แล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13อีกแล้วนะครับผิดตกกะปิ แน่จ่ามึงจะทำอะไรกูหรือเปล่าจ่าเฉยนะครับผมไม่รู้โผล่ทำไมนะครับกูไปก่อนแล้วจ่ามึงไม่ปกติแล้ว มันต้องอย่างนี้ชั้น9ชั้น9เอาละอุ้ยใกล้จะผ่านแล้วเว้ยทุกคนเราจะต้องผ่านไปให้ได้ร้านเลี่ยมก่อพระ จ่าเฉยหายไปแล้วนะครับ อุ้ยเก้าอี้หาย ไอ้นี่ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลยอะไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> อุ้ยม้าลายมึงเยอะจังวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เยอะเกินไปเก้าอี้หายด้วยนะครับตานี้ผิดปกตินะครับเก้าอี้หายครั้งนี้เก้าอี้หายเว้ย เอ้า จบแล้ว ฮะ กูยังไม่เจอผีเลย กูยังไม่เจอผีเลยเว้ยทุกคน